มาถัดไปนะครับยังอยู่ในเรื่องของแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับตั้งเป้าที่จะสร้างงานสร้างรายได้นะครับในช่วงโควิดเขาบอกว่าตอนนี้หาอาชีพมาเกือบ200อาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับให้ลงทุนน้อยทำง่ายแต่รายได้ดีนะครับโดยคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็บอกว่าในสถานการณ์แพร่ระบาดตอนนี้ประชาชนรายได้ลดลงนะครับเพราะว่ามีการปรับชั่วโมงทำงาน
ครับ
ก็ทางกรมจัดหางานของกระทรวงแรงงานจึงมีการเตรียมข้อมูลอาชีพอิสระนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนมีทั้งหมด10หมวดจำนวน199อาชีพที่เป็นอาชีพที่บอกว่าทำง่ายรายได้ดีแล้วก็นิยมนะฮะเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย มีอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าสามารถเข้าไปชมที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานได้เลยนะ
ครับ
ในหัวข้ออาชีพอิสระ
อืม
2022 ซึ่งเราไปเลือกหมวดหมู่ดูเนี่ยเราสามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับมี10ประเภทอาชีพอิสระนะครับเป็นกลุ่มนะมีการขายการให้บริการ ก็คือการดูแลผู้สูงอายุแอดมินเพจดูแลร้านค้าออนไลน์ประเภทที่2การใช้เทคนิคและความรู้เฉพาะด้าน เช่นการทำโมเดล3มิติรับตัดต่อวิดีโอรับสร้างตอบแบบสอบถาม3ประเภทการออกแบบครับก็ออกแบบทำโลโก้ทำสติ๊กเกอร์ไลน์ออกแบบวาดภาพประกอบแบบดีไซเนอร์นะครับประเภทที่4ก็เป็นการสอนไม่ว่าจะเป็นสอนภาษาสอนโหราศาสตร์สอนลงทุนสอนเล่นหุ้นประเภทที่5งานประดิษฐ์หัตถกรรมและก็ภูมิปัญญานะครับประเภทที่6การตัดเย็บโอ้บุคคลมองข้ามนะ
อืม
เย็บเสื้อผ้าสุนัขแมวอะไรพวกเนี้ย
โอ้ทำรายได้ดีนะครับพี่อ๊อฟเออผมเห็นขายกันในเพจเนี่ยโอ้โฮผลิตกันไม่ทันเลยทีเดียวครับ
ไม่ ซ่อมตุ๊กตา แล้วก็มีประเภทการทำอาหารด้วยเอาอันนี้แน่นอนนะฮะเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะครับแล้วก็ประเภทให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นทางด้านการกฎหมายรับวางแผนการเดินทางวางแผนจัดงานแต่งงานบวชอะไรพวกนี้ได้หมดเป็นอาชีพในด้านการให้คำปรึกษา
อืม ครับ
ประเภทที่9ครับการเขียนรีวิว
อืม
นะครับการเขียนรีวิวแล้วก็ประเภทที่10ก็คือเกษตรกรรม
อืม
เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมีคลิปให้เราไปดูแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้หรือว่าเริ่มต้นได้ว่าเอ้ยเรามีทักษะอย่างเงี้ยเราไปเริ่มต้นยังไงใน 10กลุ่มอาชีพนี้
ครับ อ๋อเขาจะมีคลิปสาธิตหมดเลยใช่ไหมว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนี่มีรายละเอียดยังไง
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
อืม
หรือว่าถ้าใครยังสงสัยก็โทรสายด่วนเขาได้นะ
ครับ
มี 1694
1 กับ1506กด2
ใช่2 เบอร์
อืมครับ
นะครับ2เบอร์สามารถติดต่อได้พอใครว่างๆนะฮะช่วงนี้เหงาๆลองไปเปิดดูเผื่อจะได้มีรายได้เสริม
ครับ อืม จะเป็นไอเดียในการหารายได้ในช่วงโควิดด้วย
นะครับ ใช่
นะครับ